อัดดุอาชิฟาอุนการขอดุอาเนี่ยเป็นการบำบัดเป็นการรักษา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิบินิอ์มะติฮิตะติมมุศอลิฮัต วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะอ์ดะฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีเราะฮ์กอลัลมุศ็อนนิฟเราะฮิมุลลอฮุตะอาลาวะนะฟะนะบิอุลูมิฟิดดารอยนะอามีนอัดดุอาชิฟาอุน การขอดุอาเนี่ยเป็นการบำบัดเป็นการรักษา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา นั่นคือความไม่แน่นอนสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝัน อันตรายโรคภัยไข้เจ็บความผันผวนอุบัติเหตุ ลูกหลง นั่นในชีวิตของเราเนี่ยมันราย ล้อมไปด้วยอันตรายที่พร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลานั้นดุอานั้นการขอดุอาเนี่ยเป็นสิ่งที่กันแล้วก็แก้ในเรื่องดังกล่าวรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เรามีคำตอบจากหนังสืออัดดะวันตะวะของ ท่านอิบนุกอยยิมอัลญาวซียะห์โดยท่านได้กล่าวว่า วัดดุอาและการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามินอันฟะอิลอัดวิยะห์ถือว่าเป็นการบำบัดที่มีประสิทธิภาพที่สุด ดุอาคือยาคือการรักษาที่มีประโยชน์มีประสิทธิภาพมากที่สุด วะฮุวะอะดูวุลบะลาดุอานั้นเป็นศัตรูของบาลา ภัยบาลาที่จะเกิดขึ้นภัยบาลาที่รอบๆตัวเรา มันจะกลัวดุอา ยัดฟะอูฮู ดุอานั้นจะมาป้องกันเขาวายุอาลิยูฮูดุอานั้นจะมาแก้ไข ปัญหาอุปสรรคพยานอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นวายัมนะนูซูลาฮูดุอานั้นจะมายับยั้ง อันตรายภัยบาลาที่จะลงที่จะเกิดขึ้นนะยัดฟะอูฮูดุอานั้นจะมาแก้ไข ภัยบาลาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะ ลายรุดดุลกอดรอิลลาดุอาไม่มีอะไรที่จะมายับยั้งเปลี่ยนแปลง กอดรได้นอกจากดุอานั่นดุอาจึงเป็นสิ่งที่มีพลังมีความสำคัญ เอายุคัฟฟิฟุฮูอิซานะซันหรือดุอาบางครั้งก็จะมาบรรเทา ภัยบาลาที่เกิดขึ้นบางครั้งอาจจะแก้ไขไม่หมดแต่ว่าให้ดีขึ้นอาจจะ ไม่ได้ให้หายหมดแต่ว่าบรรเทาอาการพยันอันตราย ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมา ดุอาทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้แบ่งเบา ความยากลำบากในชีวิตขึ้นได้ วะฮุวะซิลาฮุลมุมินดุอานั้นเป็นอาวุธของผู้ศรัทธาอันนี้เป็นสำนวนของดุอาเลยนะ ดุอานั้นฮุวะซิลาฮุลมุมินีนเป็นอาวุธของผู้ศรัทธา ผู้ศรัทธาเราเนี่ยนั้นไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่มีอะไร แต่ว่าดุอานี่เองนะที่เป็นเกราะป้องกันดุอานี่เองที่จะเป็นอาวุธของเรา กามา รอวัลฮากิมฟีศอฮีฮิมินหะดีษ อาลีบินอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษรายงานจากท่าน อาลีบินอบีฏอลิบ อยู่ในบันทึกของท่านฮากิมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดุอา ดุอานั้น ซีลาฮุลมุมินเป็นอาวุธของผู้ศรัทธา วะอิมานุดดีนดุอานั้นเป็นแกนหลัก เสาหลักของศาสนา วะนูรุสสมาวาติวัลอัรฎ์ ดุอานั้น เป็นรัศมีของ7ชั้นฟ้าแล้วก็7ชั้นแผ่นดิน นั่นคือสำนวนของท่านนั่นคือหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของดุอาที่บางครั้งเนี่ย เราเนี่ยขาดการให้ความสำคัญขาดการใส่ใจ พอเรามีปัญหามีความเดือดร้อนเจ็บป่วยไม่สบาย ส่วนใหญ่เราก็นึกถึงยานึกถึงหมอ แต่ยาของอัลลอฮ์คือดุอา ที่เป็นดุอา เป็นที่เป็นอายะกุรอานดุอาที่เป็นรุกยะห์ ดุอา ที่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่ค่อยได้ให้ใส่ใจกันเท่าไหร่ เพราะว่าดุอาที่จะมีพลังดุอาที่จะมีประสิทธิผลประสิทธิภาพเนี่ยต้องเป็นดุอาที่จะต้องมีอีหม่านมีศรัทธาเนี่ย ดุอาที่มีความยะกินมีความมั่นใจในอัลลอฮ์ดุอาที่มีความสะอาดดุอาที่มีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่าพอเราสกปรกเราไม่ดีเราอยู่กับบาปอีหม่านเราอ่อนแล้วไม่ให้เราดุอาไม่ใช่นะกำลังจะบอกว่า ดุอาเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวผลักสำคัญเป็นตัวกระตุ้นสำคัญให้เรากลับมาเป็นคนดี เมื่อเรามีปัญหาเมื่อเรามีอุปสรรคเมื่อเราอยากได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหลักการเราคือดุอาใช้ดุอาช่วย มันพอดุอามาช่วยแต่ดุอาจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ดังที่เราต้องการช่วยเหลือปกปักรักษา เปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ของเราเนี่ย ต้องเป็นดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ อัลลอฮฺจะไม่ตอบรับดุอาของคนที่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของศาสนาและโดยเฉพาะดุอานั้นอัลลอฮฺจะไม่รับกับคนที่หัวใจเนี่ยไม่ได้อยู่กับอัลลอฮฺ นั้นพอเราได้กลับมาหาอัลลอฮฺ ได้ชิดกับอัลลอฮฺได้มั่นกับอัลลอฮฺได้มุ่งกับอัลลอฮฺเนี่ย ดุอาก็จะมีประสิทธิภาพ และ สถานการณ์ดีๆโดยรวมๆมันก็จะเกิดขึ้นกับเราตัวเราก็จะดี พอเรากลับมาหาอัลลอฮ์ใจเราก็จะดีตัวเราก็จะดีโดยองค์รวมเลยมันจะดีไปทั้งหมดเลยอ่ะ นั้นหนึ่งใน หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่าอัดดุอาซิลาฮุลมุมินนั้นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลย แต่อย่างไรก็ตามนะ ดุอาที่เราอ่านเนี่ย กับอันตรายกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันมี การต่อสู้กัน รายละเอียดเป็นอย่างไรท่านอิบนุกอยยิมอัลญาวซียะห์ได้กล่าวว่าละฮูมะอัลบะลาดูอากับบะละเนี่ย ซาลาซุมะกอมาตินมีอยู่3จุดยืน มี3สถานการณ์ อาฮะดูฮา สถานการณ์แรกเลยไอยะกูนะไอยะกูนะดูอานั้นอักวา มินัลบะลาดูอานั้นมีความเข้มแข็ง มีความเข้มข้นมากกว่าบะละ ฟายะดะฟะอูฮูดูอาก็สามารถที่จะมาขจัด อันตรายนั้นได้อ๋ออันนี้ต้องเข้าใจนะ ดูอา นะกับปัญหา นั้นถ้าปัญหานั้นรุนแรงยกตัวอย่างถ้าเป็นโรคมะเร็งเนี่ย โอ้โหมัน บาละมันใหญ่มากเลยนั่นดูอาที่จะไปสยบโรคมะเร็งเนี่ยมันต้องดูอาที่มีพลังมากกว่าความแรงของมากกว่าอันตรายหรือความแรงของมะเร็ง ง่ายๆ ก็ต้องใช้ ทุกอย่างเลยดูอาที่โฟกัสดูอาที่มีพลังดูอาที่มีความยะเก่นอย่างเข้มดูอาที่ มีความรู้สึกว่าอิฟติกอรอิลลัลลอฮ์ต้องอาศัยอัลลอฮ์ ดูอาที่จะต้อง มีพลังทำอยู่ตลอดเวลา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญ ท่านถ้าปัญหาอุปสรรคไม่ใหญ่ จนเกินไป แต่ละดูอาเรานะมีพลังมากกว่าเราก็จะจัดการได้นั่นประเด็นสำคัญนะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่สำคัญนะแต่ปัญหาสำคัญคือพลังดูอาเราต่างหากล่ะ ถ้าดูอาเราเข้มข้นดูอาเรามุ่งมั่นดูอาเรานั้นอยู่ในจุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงรักทรงเมตตาเราเนี่ยดูอานั้นสามารถจะสยบได้นะ อัลซานี สถานการณ์ที่สองไอยะกูนะไอยะกูนะดูอานั้นอัฎอาฟะมินัลบะลาอ่อนกว่าบะลา ฟะยุกาวาอะลัยฮิลบะลา บะลาก็จะมีอำนาจเหนือดูอา อันนี้ต้องเข้าใจในประเด็นนี้ นี่คือรายละเอียดบางครั้งเราเป็นมะเร็งเลยแล้วเสร็จแล้วเราดูอาเราก็ดูอา นะดูอาแบบขอไปที ดูอาไม่ได้มีความมุ่งมั่นดูอาไม่ได้มีพลัง ดูอาไม่สม่ำเสมอ นั้น ดูอาก็จะไม่สามารถที่จะ ไปสยบไปจัดการกับสถานการณ์ร้ายๆได้ ยิ่งสถานการณ์รุนแรงมากเท่าไหร่ยิ่งเราจะต้องเพิ่มพลังดูอาเนี่ยประสิทธิภาพดูอานั้นที่เรารู้กันอยู่ประสิทธิภาพดูอานั้นมันขึ้นอยู่การที่เรานั้นอยู่ตามชูรูตของดูอา แล้วหลักที่มีความสำคัญคือหนึ่งจำไว้เลยว่าดูอานั้น มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นนี่ ขอกับอัลลอฮ์ ต้องอาซัมต้องฟันธง สองต้องมีความเยือกเก่น อุดอุลลอฮ์วะอันตุมมูกินุนบินอิญาบะห์ ขอกับอัลลอฮ์โดยท่านนั้นมีความมั่นใจในการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ สามคืออัลอิกบาลหรืออัลอินาบะห์การมุ่งโฟกัสอยู่ที่อัลลอฮ์ ซึ่งประเด็นต่างๆนั้นมันมีประเด็นที่มีความสำคัญและอื่นๆที่เป็นชูรูตเป็นอาดาบมารยาทในการขอดุอาเนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่มาเพิ่มประสิทธิภาพในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นหลักการง่ายๆจำไว้คือถ้าหากว่าดุอามีความเข้มยังไงภัยบาลา นั้นก็จะพ่าย แต่เมื่อใดก็ตามที่ดุอาเรานั้นขาดพลังหรือพลังน้อยกว่าปัญหาอุปสรรค นะ ดุอาก็ยังไม่สามารถ ไปจัดการกับภัยบาลาได้อย่างเบ็ดเสร็จ ฟอยูซอบุบิฮิอัลอับดุบ่าวผู้นั้นก็ประสบกับยังอยู่ประสบอยู่กับภัยบาลาอันนั้นไม่สามารถป้องกันยังไม่สามารถแก้ไขได้อย่างเด็ดขาดนะแต่ว่าวะลากินแต่ถ้าว่าก็อยู่คอฟฟิฟูฮูบางครั้งก็ยังผ่อนหนักให้เป็นเบาอะ ดูอายังช่วยให้ก็คือตามพลังของดูอาง่ายๆแล้วก็มันขึ้นอยู่กับ พลังของดูอาขึ้นอยู่กับภัยบาลาปัญหาอุปสรรคนั้นว่ามันใหญ่ในระดับใด วะอินกานะฎออีฟันถึงแม้ว่าดูอานั้นจะมีพลังน้อยก็ตามแต่ก็ยังแก้ไขสถานการณ์ นั่นคือเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจ อัสซาลิสประเด็นที่3อายะตะกอวะมาวะยัมนะ กุลวาฮิดินมินฮูมาซอฮิบะฮู ดูอาแล้วก็ภัยบาลาเนี่ยต่างก็ต่อสู้กัน วะยัมนะกุลวาฮิดินมินฮูมาซอฮิบะฮูและต่างคนและต่างก็ช่วย คน ที่ดูอานั้นก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบากับคนที่ขอดูอาซอฮิบะฮูกับคนที่ขอดูอาผู้ที่เป็นเจ้าของดูอา มันก็จะต่อสู้กัน เป็นบ้างหายบ้างหายบ้าง บางครั้งก็หายบางครั้งก็กลับมาเหมือนคนที่โดนไสยศาสตร์บางครั้งเมื่อ มั่นกับอัลลอฮ์ดูอามีพลังมันก็สยบยินได้แต่บางครั้งดูอาอ่อน แต่ยินมาเข้ามาครอบงำซึ่งหลายๆคนเลยนะที่เป็นอาการนี้ นั่นก็คือประเด็นการขอดุอา وقد روى الحاكم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت หะดีษที่รายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์บันทึก ในบันทึกของท่านฮากิม กอลัตนางได้ท่านหญิงอาอิชะห์ได้เล่าว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลา ยุกนาฮะซรุนมินกอดริน การระวัง ฮะซรุนคือการระวังการป้องกัน ยังไม่เพียงพอ จาก กอดัรลิขิตของอัลลอฮ์วงเล็บที่เป็นภัยบาลาเนี่ย เราออกจากบ้านเนี่ยเราระวัง รถเราระวังคนเราระวังอุบัติเหตุเราใส่แมส เราสังเกตคนอย่ายังไงก็ตามนะมันก็ลายุ่งนี่บอกว่ายังไม่พอ เอาแล้วทำยังไงล่ะ วัดดุอา ยัมฟะบิมานะซันจะให้ประโยชน์ก็คือปกปักรักษา มิมมานะซัน ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แก้ไข ดุอานั้นจะให้ประโยชน์มีประสิทธิภาพมิมมานะซัน ในภัยบาลาที่เกิดขึ้นแล้วโรคภัยแค่เจ็บในปัญหาในอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาอินชาอัลลอฮ์ดุอานั้นให้ประโยชน์แก้ไข ผ่อนหนักเป็นเบาได้ ว่ามิมมาลัมยันซัลและดุอานั้นก็จะให้ประโยชน์ คือแก้ไขผ่อน ในสิ่งที่ยังไม่เกิดก็คือป้องกันนะ ง่ายๆ ดุอานั้นทั้งแก้ไขแล้วก็ป้องกัน พยันอันตรายต่างๆบาละต่างๆปัญหาอุปสรรคโรคร้ายต่างๆภัยพิบัติต่างๆได้ วะอินนัลบาละ ขึ้นประเด็นใหม่นะและแท้จริงบาละเนี่ยยังซินเมื่อภัยบาละนั้นเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ฟายะลกอฮุดุอานั้นก็ไป รับมือ ไปเจอก็คือไปรับมือพอเกิดขึ้นคนหนึ่งก็ไปรับมือขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟายะตะอาลายานิ ฟายะตะลียานิ ทั้งบาละและดุอานั้นก็ ต่อสู้ กัน แต่ศัตรูมาเราก็มีดุอาไปจัดการไปต่อสู้ไปรับมือ อีลายอมิลกิยามะห์ตราบวันกิยามะห์ นั่นคือ ในประเด็นที่เราได้รู้ว่าอ๋อ เมื่อมีบาลา เกิดขึ้นมานะครับ เราขอดุอากับอัลลอฮ์ดุอานั้นเป็นอาวุธเราดุอาเป็นยาเราดุอานั้นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเราที่จะไปรับมือที่จะไปแก้ไขกับภัยบาลา กับโรคร้ายกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆกับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นมา นั่นก็คือบอกกับเราว่าหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในประเด็นนี้ ว่าฟีฮิอัยฎอนมินหะดีษอิบนุอุมัร ในประเด็นนี้ ในมุสตดรของท่านอิหม่ามฮากิมก็มีหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอัดดุอา ดุอานั้น ยัมฟะมานะซันให้ประโยชน์ กับภัยบาลาที่เกิดขึ้นแล้วก็คือแก้ไข ผ่อนหนักให้เป็นเบา ว่ามิมมาลัมยันซัลแล้วก็ดุอานั้นให้ประโยชน์กับเรื่องราวภัยบาลาที่ยังไม่เกิดก็คือป้องกัน สองประเด็นนะคือป้องกัน นะไม่ให้เกิดเราป้องกันเราใส่แมส นั่นคือป้องกันแต่พอมันเกิดแล้วนั้นเรากินยา นั่นคือความหมาย ฟะอะลัยกุมอิบาดัลลอฮ์บิดดุอาดังนั้นถือว่าเป็นวาญิบสำหรับท่าน โอบ่าวของอัลลอฮ์บิดดุอาที่ท่านจะต้องขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แปลว่าดุอา ที่ให้ประโยชน์กับเราทั้งป้องกันทั้งแก้ไข ภัยบาลาวิกฤตต่างๆที่จะเกิด นะแก้ไขภัยบาลาที่เกิดขึ้นแล้วนั่นคือดุอาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กับเรามา วะฟีฮิอัยฎอนมินหะดีษซาบานอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษที่รายงานโดยท่านซาบาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายะรุดดุลกอดรอ จะไม่มีสิ่งใดไปยับยั้งไปขัด กอฎอกอดัรที่เป็นภัยบาลาได้ อิลลัดดุอา นอกจากดุอาเท่านั้น ความพิเศษของดุอาในข้อนี้เอง ดุอานั้นสามารถที่จะไปกันไปผ่อน ไปแบ่งเบา ไปป้องกันไปแก้ไข ภัยบาลาที่อาจจะบันทึกอยู่ในกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่ความหมายในข้อนี้นะต้องเข้าใจโดยภาพรวมเลยนะบรรดาอุลามะก็พยายามสร้างความเข้าใจ นะ ว่า ประเด็นความหมายของสำนวนหะดีษเนี่ยกับกอฎอกอดัรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกิดมาเนี่ยกอฎอกอดัรนั้นยังไงก็ต้องเกิด แต่ความหมายในข้อนี้คือ ใน นั้นเนี่ยในกอฎอกอดัรเนี่ย ก็จะมีเรื่องการขอดุอาไว้ด้วยหมายความว่าดุอาเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เรามองว่าดุอาเนี่ยเป็นเหมือนเรากินยาเนี่ยแหละเรากินยาเรากินมันดุอานั้นมันคล้ายๆกับเราสวมเราใส่เม็ด มันก็เลย ว่ามันเป็นปัจจัยแต่เป็นปัจจัยในเชิงลึกเป็นปัจจัยที่เป็นความละเอียดอ่อนที่อัลลอฮ์เป็นปัจจัยที่เป็นนามธรรม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ความพิเศษทั้งกันแล้วก็แก้ได้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อไปว่าวะลายะซีดุฟิลอุมริอิลลัลบิรรุ จะไม่มี อายุที่เพิ่ม นอกจากบิรคือการทำความดีความดีที่ว่าทำความดีกับเครือญาติ รวมทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องเครือญาติเราเนี่ยการที่เราได้ทำความดีกับเครือญาติติดต่อสัมพันธ์กับเขาเชื่อมความสัมพันธ์กับเขาช่วยเหลือเขานั้นอายุจะยืน เหมือนหะดีษนบีที่กล่าวว่ามันซัรเราะฮู อัยยุบซอตอฟีริซกิฮิวะยุนซะอูอัซารุฮูฟันยาซินรอฮิมใครก็ตามที่อยากจะให้อายุยืนแล้วก็มีมุรอริซกีมีปัจจัยยังชีพแล้วก็ให้ติดต่อกับเครือญาติ นั่นคือความหมายวะลายะซีดุฟิลอุมริอิลัลบิร จะไม่มีการเพิ่มอายุ ไขอายุจะยืนขึ้น นอกจากการทำความดีการทำความดีนั้นจะทำให้อายุยืนขึ้น วะอินนัรรอจุละและแท้จริงคนคนหนึ่ง ลายุฮรมุอัรริซกุริสกีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่ง ลายุฮรมุอัรริซกุริสกีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับเขาคือเขาจะถูกขัดขวางริสกี วะอินนัรรจุละ ลายุฮรมุริซกุคนคนหนึ่งนั้นริสกีจะถูกขัดขวางไปที่เขา หมายความว่าริสกีเนี่ยแร้นแค้นริสกีเนี่ยหายากริสกีเนี่ย ไม่ค่อยได้ สาเหตุบิซัมบิยูซีบูก็อันเนื่องมาจากบาป ยูซีบูที่เกิดขึ้นกับเขาคือเขาทำบาปละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นการทำบาปมันหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ริสกีเราน่ะหายากนะ นั่นโดยหะดีษในภาพรวมในเรื่องราววันนี้ที่เราได้เรียนกันก็คือเราได้เห็นเลยว่าอ๋อในดูอาเนี่ยมันมีความดีทั้งกันแล้วก็แก้ ระวังอย่างเดียวเราทำอย่างเดียวกับปัจจัยเหตุปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เราได้รับสิ่งที่เราต้องการได้ หรือป้องกันแก้ไขสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ที่เป็นภัยบาลา โดยเฉพาะหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่าลายุกนีฮะซรุนอันกอดริน การระวังป้องกันอย่างเดียว ยังไม่สามารถ ที่จะป้องกัน ภัยบาลา โรคร้าย ต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ และจะทำยังไงล่ะอัดดุอาคำตอบคือดุอาขอดุอากับอัลลอฮ์อัดดุอานั้นยัมฟะบิมานะซันให้ประโยชน์ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือแก้ไข วามาลัมยันซันแล้วก็ให้ประโยชน์ในสิ่งที่ยังไม่เกิดคือป้องกัน แต่รายละเอียดก็คือประเด็นนี้คือ3ข้อที่ท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวว่า1ถ้าดุอานั้นมีพลังมีความเข้มมากกว่าปัญหาก็จะเคลียร์ปัญหานั้นได้2ดุอานั้นมันอ่อนกว่าปัญหา ดุอาปัญหานั้นใหญ่มากเลย แล้วก็ดุอาเราก็ขาดพลังไม่มีพลังมากเท่าที่ควร แล้วก็ขาดความสม่ำเสมอก็จะช่วยแบ่งเบาให้มีพลังดุอา แล้วก็3ดุอานั้นมันถ้าเท่ากันเนี่ยมันก็จะต่อสู้กันบางครั้งก็เป็นบางครั้งก็หายบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ บางครั้งอาการก็กำเริบบางครั้งก็อาการก็หยุด อันนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยนั่นคืออยู่ที่พลังดุอาเรานี่เองสำคัญมากเลยในพลังดุอานั้นปัญหาอุปสรรคจะใหญ่ระดับใดก็ตาม จัดการได้ถ้าหากว่าดุอาของเรานั้นมีพลังมากพอมีความเข้มข้นมากพอ อันนั้นคือสิ่งที่มีความสำคัญเดี๋ยวเสร็จแล้วอินชาอัลลอฮ์เราจะทำยังไงให้ดุอามีพลังเดี๋ยววันหลังเรามาเรียนกันเรียนรู้กัน แต่วันนี้ให้เราได้รู้ว่า ดุอานั้นมีความยิ่งใหญ่มีความดีงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับเราอย่างแน่นอนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน